อนุกรมเรขาคณิตนะครับก็เกิดมาจาก การผลบวกของลำดับเลขคณิตนะครับเช่นเรามีลำดับเลขคณิต a n เท่ากับ สอง สี่ แปด สิบหก แบบนี้ซึ่งมี อัตราส่วนร่วมเป็นสองครับคูณสองคูณสองแบบนี้นะครับ นี่คือ ลำดับเรขาคณิต เวลาจะหาอนุกรมเรขาคณิตก็คือ เอส เอ็น นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะหากี่พจน์ในที่นี้จะหาสี่พจน์นะครับลองหาดูก็คือ เอส สี่ มีสูตรให้ใช้สองสูตรนะครับข้างข้างบนกับข้างล่างสูตรข้างบนต้องทราบ เอ หนึ่ง นะครับกับ R แล้วก็ N ครับ ส่วนสูตรข้างล่างเนี่ยต้องทราบ เอ เอ็น ด้วยนะครับก็ในที่นี้จะลองใช้ทั้งสองสูตรนะครับลองใช้สูตรแรกก่อน ใช้สูตรแรก เอ หนึ่ง วงเล็บหนึ่งลบ r กำลัง n ก็จะได้ เอ หนึ่ง คือสองนะครับหนึ่งลบ r กำลัง n ก็ ในที่นี้ก็สองกำลัง n นะครับ n หาสี่พจน์ก็กำลังสี่ หารด้วยหนึ่งลบ r หนึ่งลบสอง ครับ เสร็จแล้วก็หาค่าต่อนะครับสอง วงเล็บหนึ่งลบสองกำลังสี่ก็ได้สิบหกนะครับ หนึ่งลบสิบหก ส่วนลบหนึ่ง สองก็คูณกับลบสิบห้า ส่วนลบหนึ่ง ก็จะได้ลบสามสิบ ส่วน ลบหนึ่ง หารกันก็จะได้สามสิบนะครับ ลองเช็คซิว่าใช่หรือเปล่า สิบ ยี่สิบ สามสิบโอเคถูกต้อง ถ้าใช้สูตรที่สองนะครับก็ ลองดูนะครับ เอส สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คือสอง ลบ เอ เอ็น เอ เอ็น ในที่นี้คือสิบหกนะครับ สิบหก ก็สิบหก คูณกับ r r ก็คือสองนะครับหารด้วย หนึ่งลบสอง เท่ากับสองลบ นี่คูณกันก็เป็นลบสามสิบสอง หารด้วย ลบหนึ่ง สองลบสามสิบสองก็ได้ลบสามสิบนะครับหารด้วยลบหนึ่งก็เท่ากับสามสิบ ก็ได้คำตอบเหมือนกันนะครับ เอส สี่ เท่ากับสามสิบนี่ก็สามสิบก็แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้สูตรไหนขึ้นอยู่กับ สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับสวัสดีครับ